ลูกลอยคาบูทั้ง 4 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ตัวนี้เป็นลูกลอยของดีมนะครับ คือดีมคุรุสภา ตัวนี้สามารถที่จะดัดแปลงแบบนี้นะครับ ที่เขาดัดแปลงมาเป็นทองเหลืองแบบนี้นะครับ แผ่นทองเหลืองที่จะไปใส่ตัวด้านในแบบนี้ เพื่อไปค้ำยันเข็มลูกลอยเห็นไหมฮะเพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยลงน้อยนะครับ อันนี้ก็คือของดีมนะครับ หรือเวฟร้อยตัวเก่าก็คือจะประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ ตัวเวฟร้อยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้ที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือตัวที่เขาไปลองก็คือเขาลองตัวนี้ครับ เพื่อให้ตัวนี้มันเผยอขึ้น แล้วเข็มลูกลอยเนี่ยมันดันเร็วขึ้นทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยน้อยลงในถ้วยนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราจะดัดตัวนี้ก็ใช้ความร้อนนะครับลนตรงบริเวณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำให้ดูนะครับ แล้วก็กดเข้าไปมันจะงอ แล้วเราก็สามารถบังคับน้ำมันให้ลงตามใจเราได้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวสมาร์ทนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับในอดีตจะเห็นบ่อยๆ ก็คือตัวที่เป็นตัวงานเหล็กนะครับที่สามารถดัดขึ้นลงได้เลยนะครับ ไม่กี่วินาทีก็สามารถดัดได้ครับ ก็คือตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือดัดขึ้นลงได้ที่เขาดัดมานะครับ ให้น้ำมันลงมากลงน้อยได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวออโต้นะครับ ซึ่งเป็นตัว Mio Fino นะครับ ก็สามารถดัดได้ยามาฮ่านะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ว่าเราสามารถที่จะทำตัวไหนได้บ้างไม่ได้บ้าง แม้กระทั่งตัวที่เป็นพลาสติกเรายังใช้ความร้อนลนแล้วดัดให้งอลงไปข้างล่างได้เลย หรือนะครับใส่เป็นแผ่นตัวนี้เห็นไหมครับนะฮะตัวนี้ก็ 3 ตัว 4 ตัวทั้งหมดนะครับฝากกดแชร์กดติดตามครับ ใครยังไม่เข้าใจสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ